อย่างการอธิบายของอาจารย์เบนนะครับก็จะอธิบายว่าชาติก็คือชุมชนจินตกรรมนะครับชุมชนจินตกรรมนี้ก็คือ ครับก็สวัสดีครับนักศึกษาทุกคนนะครับวันนี้เราจะมาเจอใน unit ที่2นะครับก็จะเป็น unit ที่เราจะพูดถึงในเรื่องของปฏิกิริยาทางการเมืองและการต่อต้านการปกครองของเจ้าอาณานิคมนะครับซึ่งใน unit นี้อาจารย์จะพาทุกคนนะครับไปทำความเข้าใจในส่วนของการต่อต้านการปกครองของเจ้าอาณานิคมนะครับอย่างที่เราทราบว่าเจ้าอาณานิคมได้มายึดครองในดินแดน Southeast Asia ของเรานะครับใน unit นี้นะครับอาจารย์ก็จะพาเราไปโฟกัสในส่วนของกลุ่มภาคพื้นทวีปนะครับซึ่งถ้าเราเห็นแผนที่นะครับก็จะเห็นว่าจากแผนที่นะครับเป็นประเทศอะไรบ้างนะครับก็จะเห็นว่าครับพม่านะครับก็จะอยู่ภายใต้การปกครองของอังกฤษนะครับซึ่งก็จะมีปฏิกิริยาการต่อต้านการปกครองจากเจ้าอาณานิคมอังกฤษนะครับถัดมาก็จะเป็นกัมพูชาเวียดนามและก็ลาวนะครับซึ่งกัมพูชาเวียดนามลาวเนี่ยจะอยู่ภายใต้การปกครองอินโดจีนฝรั่งเศสมีเจ้าอาณานิคมประเทศเดียวกันนะครับก็คือประเทศฝรั่งเศสครับเรามาดูในเรื่องของการต่อสู้เรียกร้องเอกราชนะครับในส่วนนั้นนะครับก็จะเป็นเกิดกระแสการขูดรีดหรือว่าการกดขี่นะครับที่สร้างผลกระทบต่อชาวพื้นเมืองเป็นอย่างมากนะครับโดยเฉพาะในกลุ่มชนชั้นนำและก็ชนชั้นกลางนะครับได้เกิดปฏิกิริยาการต่อต้านเจ้าอาณานิคมอย่างกว้างขวางในแทบทุกพื้นที่นะครับซึ่งปฏิกิริยาการต่อต้านเจ้าอาณานิคมเนี่ยนำไปสู่การเกิดขบวนการต่อสู้หรือเรียกร้องเอกราชนะครับหรือว่าที่เรารู้จักกันในนามของการปลดแอกนะครับซึ่งการเรียกร้องเอกราชนะครับก็จะเป็นการพัฒนาที่นำไปสู่จุดร่วมของความเป็นชาตินะครับหรือว่า nation นะครับในแต่ละบริบทพื้นที่นะครับก็จะมีจุดร่วมที่นำไปสู่การเกิดลัทธิชาตินิยมและก็ขบวนการชาตินิยมที่แตกต่างกันออกไปนะครับในแต่ละพื้นที่ทีนี้เวลาเรามาดูว่าชาติหรือว่า nation คืออะไรนะครับอย่างการอธิบายของอาจารย์เบนนะครับก็จะอธิบายว่าชาติก็คือชุมชนจินตกรรมนะครับชุมชนจินตกรรมนี้ก็คือการจินตนาการร่วมกันของคนในพื้นที่เดียวกันนะครับที่จินตนาการบางอย่างร่วมกันนะครับซึ่งเกิดขึ้นภายใต้การประสบพบเจอบางอย่างร่วมกันหรือว่าการต่อสู้ร่วมกันนะครับซึ่งบริบทเหล่านี้นะครับก็จะพีคสุดในช่วงของสงครามโลกครั้งที่2นะครับซึ่งขณะนั้นเนี่ยประเทศต่างๆใน Southeast Asia ของเราตกอยู่ภายใต้การยึดครองของกองทัพญี่ปุ่นนะครับซึ่งญี่ปุ่นเนี่ยเข้ามาพร้อมกับการขายฝันในเรื่องของแนวคิดการปลดปล่อยชาติของ Southeast Asia แล้วก็การที่จะให้ในแต่ละประเทศใน Southeast Asia เนี่ยมาอยู่ภายใต้วงไพบูลย์มหาเอเชียบูรพาร่วมกันนั่นก็คือการมองว่าชาติ ชาติเอเชียของเราสามารถยิ่งใหญ่ได้นะครับส่งผลให้เกิดกระบวนการชาตินิยมนะครับได้รับการสนับสนุนจากกองทัพญี่ปุ่นแต่ในขณะเดียวกันนะครับก็จะมีการต่อต้านกองทัพญี่ปุ่นเกิดขึ้นไปพร้อมๆกับการต่อต้านจักรวรรดินิยมในบริบทเดียวกันครับ เดี๋ยวเรามาดูประเทศแรกนะครับประเทศแรกนะครับก็จะเป็นประเทศพม่านะครับซึ่งเป็นอาณานิคมของอังกฤษนะครับซึ่งประเทศพม่าเนี่ยเป็นอาณานิคมของอังกฤษมาตั้งแต่ศตวรรษที่ 17 นะครับในนามของบริษัทอินเดียตะวันออกนะครับซึ่งหลังจากการตกเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษแล้วนะครับพม่าก็มีกระบวนการต่อสู้หรือปฏิกิริยาทางการเมืองต่อเจ้าอาณานิคมอยู่ 2 กระบวนการใหญ่ๆนะครับกระบวนการแรกก็จะเป็นกระบวนการสมาคมคนหนุ่มสาวชาวพุทธนะครับหรือว่ารู้จักกันในนามของ YMBA นะครับซึ่งก็จะอาศัยหรือว่าเน้นหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนาในการต่อสู้เรียกร้องเอกราชนะครับซึ่งจะมีผู้นำคนสำคัญก็คือพระอุตตมะนะครับคนนี้นะครับ ถัดมานะครับกระบวนการที่ 2 ก็คือกระบวนการนักศึกษานะครับซึ่งกระบวนการนักศึกษาเนี่ยก็คือกลุ่มนักศึกษาที่ร่วมการต่อสู้กับกระบวนการแรกนะครับแต่ก็มีความโดดเด่นในระยะหลังภายหลังที่มีการจัดตั้งมหาวิทยาลัยย่างกุ้งนะครับในปีค.ศ. 1920 นะครับซึ่งสมาชิกบางส่วนเนี่ยก็ได้กลายเป็นบุคคลสำคัญนะครับในยุคเอกราชนะครับก็คือองซานอูนุและก็เนวินครับซึ่งโดยเฉพาะองซานเนี่ยครับก็เป็นผู้นำการเจรจากับอังกฤษนะครับแล้วก็รวมไปถึงการเจรจาทำข้อตกลงกับชนกลุ่มน้อยนะครับภายใต้สนธิสัญญาปางหลงนะครับซึ่งถ้าเราเห็นแผนที่ของพม่านะครับเราก็จะเห็นว่าพม่าเนี่ยประกอบไปด้วยชนกลุ่มน้อยมีชนกลุ่มน้อยจำนวนมากนะครับซึ่งในสนธิสัญญาเนี่ยก็เป็นการตกลงกันว่าชนกลุ่มน้อยแต่ละชนกลุ่มน้อยเนี่ยจะมาอยู่ร่วมกันกับพม่าอย่างน้อย10 ปีและหลังจากนั้นก็ตัดสินใจว่าจะอยู่ต่อไปกับพม่าก็หรือไม่ก็ได้นะครับซึ่งแต่ว่าส่วนที่สัญญาปังหลงเนี่ยก็หยุดชะงักลงจากการที่ว่ามีการลอบสังหารองซานนะครับส่งผลให้พม่าเนี่ยก็คือขาดผู้นำทางจิตวิญญาณหรือว่าความเข้มแข็งนะครับในช่วงที่พม่าได้ประกาศเอกราชในปี 1948 นะครับซึ่งก็เป็นบริบทที่ทำให้เราเห็นว่าพม่าจนกระทั่งปัจจุบันนะครับก็จะมีความสั่นคลอนในเรื่องของการต่อสู้กับชนกลุ่มน้อยซึ่งเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลานะครับถัดมาเราจะมาดูปฏิกิริยาการต่อต้านการปกครองจาก3ประเทศนะครับภายใต้ที่อยู่ร่วมกันภายใต้อินโดจีนฝรั่งเศสนะครับก็คือกัมพูชาเวียดนามแล้วก็ลาวครับโดยเราจะมาเริ่มตั้งแต่ประเทศแรกนะครับประเทศกัมพูชากัมพูชานี่ตกอยู่ภายใต้การปกครองของฝรั่งเศสภายใต้สนธิสัญญาฝรั่งเศสสยามในปี 1907 นะครับก็อยู่ภายใต้ที่ว่าด้วยนโยบายการปกครองของฝรั่งเศสเนี่ยค่อนข้างที่จะมองกัมพูชาว่าเป็นในลักษณะของทาสรับใช้ที่จะต้องเกณฑ์แรงงานนะครับแล้วก็เก็บเกี่ยวภาษีอย่างหนักเลยนะครับก็ส่งผลให้เกิดกลุ่มคนหรือว่าการไม่กลุ่มคนที่ไม่พอใจต่อ การเกณฑ์แรงงานแล้วก็เก็บภาษีนะครับซึ่งก็รวมกลุ่มกันนะครับเพื่อต่อต้านเจ้าอาณานิคมฝรั่งเศสก็ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของเซนงอกทัน แล้วก็กลุ่มเจ้าสีหนุและกลุ่มที่สำคัญก็กลุ่มเขมรอิสระนะครับซึ่งกลุ่มเขมรอิสระเนี่ยครับก็จะเป็นกลุ่มที่รวมตัวกันภายใต้อุดมการณ์นะครับแบบอนุรักษ์นิยม แล้วก็รวมกับกลุ่มคอมมิวนิสต์นะครับซึ่งต่อมากลุ่มคอมมิวนิสต์เนี่ยเขาก็แยกตัวออกไปตั้งเป็นสมาคมเขมรอิสระนะครับแล้วก็จัดตั้งเป็นพรรคการเมืองนะครับรู้ชื่อว่าพรรคประชาชนนะครับ ถัดมาเวียดนามนะครับเวียดนามนี่ถือว่าเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศสมาตั้งแต่ปี 1880 นะครับซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยถูกจีนเข้าแทรกแซงการปกครองมาโดยตลอดนะครับจึงทำให้ประชาชนเวียดนามเนี่ยเขารู้สึกว่าความเป็นชาตินิยมที่ต่อต้านเจ้าอาณานิคมมาเป็นเวลายาวนานอยู่แล้วนะครับก็พอมาเจอนโยบายกดขี่ของฝรั่งเศสเนี่ยก็ส่งผลให้ประชาชนชาวเวียดนามรู้สึกมีความเกลียดชัง แล้วก็ต้องการที่จะต่อต้าน แล้วก็ไม่อยู่ภายใต้บริบทของการบริหารของเจ้าอาณานิคมครับแต่ถ้าว่าพอเวลาเรามาดูในขบวนการแบบสมัยใหม่นะครับซึ่งก็เกิดขึ้นในช่วงศตวรรษที่ 20 นะครับกระบวนการชาตินิยมของเวียดนามที่สำคัญที่เกิดขึ้นนะครับก็คือกลุ่มอุดมการณ์คอมมิวนิสต์นะครับภายใต้การนำของโฮจิมินห์นะครับซึ่งโฮจิมินห์หรือลุงโฮนะครับก็จะเป็นผู้นำของพรรคคอมมิวนิสต์นะครับที่ก่อตั้งขึ้นในปี 1930 ครับแล้วก็นำไปสู่การปลดแอกหรือว่าการประกาศเอกราชจากฝรั่งเศสได้นะครับ จนกระทั่งถึงในช่วงของสงครามโลกครั้งที่2นะครับก็ได้มีการประชุมจัดตั้งองค์กรกู้ชาติของ 3 ประเทศในอินโดจีนขึ้นนะครับแล้วก็ในส่วนของเวียดนามนี้เขาก็จะก่อตั้งกระบวนการเวียดมินนะครับแล้วก็นำไปสู่การประกาศเอกราชในช่วงของสิ้นสุดสงครามโลกนะครับก็ส่งผลให้ฝรั่งเศสเนี่ยก็ไม่ยอมรับการประกาศเอกราชในครั้งนั้นนะครับก็นำไปสู่สงครามอินโดจีนนะครับสุดท้ายนะครับเรามาดูปฏิกิริยาการต่อต้านของลาวนะครับที่มีต่อฝรั่งเศสนะครับซึ่งลาวเนี่ยเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศสตั้งแต่ปี 1893 นะครับภายใต้สนธิสัญญาฝรั่งเศสสยามนะครับซึ่งกระบวนการต่อต้านการปกครองของฝรั่งเศสในระยะแรกนะครับก็จะเป็นกลุ่มที่กระจัดกระจายไปตามภูมิภาคและก็ชาติพันธุ์ต่างๆนะครับแต่กลุ่มที่โดดเด่นนะครับก็จะเป็นกลุ่มที่มีแนวคิดเชื่อมโยงกับแนวคิดของเรื่องพระพุทธศาสนานะครับไม่ว่าจะเป็นแนวคิดผีบุญแล้วก็แนวคิดพระศรีอานนะครับอย่างเช่นกลุ่มพ่อกระดวดนะครับแล้วก็จนกระทั่งในช่วงสงครามโลกครั้งที่2นะครับก็เกิดกลุ่มกระบวนการชาตินิยมสำคัญ2กลุ่มด้วยกันนะครับกลุ่มแรกก็จะเป็นกลุ่มลาวอิสระนะครับกลุ่มที่2ก็จะเป็นกลุ่มกระบวนการประเทศลาวนะครับ กระบวนการในส่วนของกลุ่มลาวอิสระนะครับก็เกิดขึ้นก็คือภายใต้กลุ่มชนชั้นนำของลาวที่จะตั้งขึ้นเพื่อต่อต้านการรุกรานของฝรั่งเศส ญี่ปุ่น และก็เวียดนามนะครับซึ่งได้รับการช่วยเหลือจากไทยนะครับในการจัดตั้งการฝึกกองกำลังให้นะครับซึ่งกระบวนการประเทศลาวหรือว่า คอมมิวนิสต์ลาวนะครับเป็นกระบวนการที่2นะครับที่เกิดขึ้นจากการต่อต้านการปกครองของฝรั่งเศสนะครับซึ่งเป็นกระบวนการชาตินิยมที่ต่อสู้เพื่อเรียกร้องเอกราชและก็นำไปสู่ความสำเร็จในการประกาศเอกราชปี 1975 ครับซึ่งกระบวนการนี้เกิดขึ้นจากเจ้าสุภานุวงศ์หันไปขอความช่วยเหลือจากคอมมิวนิสต์เวียดนาม จึงนำมาสู่การจัดตั้งสมัชชาเพื่อต่อต้านฝรั่งเศสในปี 1950 ครับสรุปนะครับเราก็จะเห็นได้ว่าปฏิกิริยาทางการเมืองและการต่อต้านการปกครองต่อเจ้าอาณานิคมในกลุ่มภาคพื้นทวีปนะครับก็แต่ละประเทศนะครับ โดยจะแบ่งเป็น 2 กลุ่มใหญ่ๆนะครับกลุ่มที่ 1 ก็คือจะเป็นกลุ่มของพม่านะครับที่เป็นอาณานิคมของอังกฤษนะครับก็จะมีลักษณะการต่อต้านเจ้าอาณานิคมในแบบของตนเองนะครับไม่ว่าจะเป็นการจัดตั้งสมาคมคนหนุ่มสาวชาวพุทธนะครับแล้วก็ในส่วนของกลุ่มที่ 2 ก็จะเป็นกลุ่มของกัมพูชาเวียดนามลาวนะครับซึ่งเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศสนะครับภายใต้อินโดจีนฝรั่งเศสนะครับซึ่งกลุ่มนี้ก็ในระยะแรกๆก็มีการรวมกลุ่มกันเพื่อต่อต้านเจ้าอาณานิคมนะครับจนกระทั่งในยุคหลังๆภายหลังสงครามโลกครั้งที่2นะครับแต่ละประเทศก็ค่อยๆทยอยประกาศเอกราชไปนะครับซึ่งแต่ละประเทศเราก็จะเห็นได้ว่าเป็นกลุ่มกระบวนการที่ต่อต้านเจ้าอาณานิคมในแบบฉบับของตนเองนะครับต่อไปเราจะไปเจอกันใน unit ที่3นะครับซึ่งก็จะเป็น unit ที่พูดถึงในเรื่องของปฏิกิริยาทางการเมืองและการต่อต้านการปกครองต่อเจ้าอาณานิคมในกลุ่มของภาคพื้นสมุทรนะครับ